สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของดาราชื่อดังในอดีตที่อยู่ในวงการมาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบันอย่างคุณอาโกวิท วัฒนกุลชื่อนี้การันตีความสามารถและฝีมือก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลจากหอภาพยนตร์แห่งชาติมากๆครับซึ่งคุณอาโกวิทก็เป็นอีกดาราหนึ่งที่รับบทบาททุกบทบาทไม่ว่าจะเป็นพระเอกบทคนดีบทเพื่อนพระเอกบทร้ายคือเล่นได้หมดไม่ว่าจะเป็นบทไหนก็ตามโกวิท วัฒนกุลเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงที่นำมาใช้ในวงการด้วยมีชื่อเล่นว่าแอดแต่ส่วนมากแฟนภาพยนตร์จะรู้จักในชื่อเมาคุณอาโกวิทเกิดเมื่อวันที่ 29 มกราคม ปี 2497 ปัจจุบันอายุได้ 71 ปี เกิดที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิแต่ก็มาเรียนหนังสือจนจบชั้นมศ. 5 ที่โรงเรียนสิรินธรจังหวัดสุรินทร์ในระหว่างที่เรียนก็ได้เป็นนักมวยอยู่ในค่ายโรจนะสงครามต่อมาเมื่อค่ายย้ายเข้ามากรุงเทพคุณอาโกวิทก็เลยย้ายตามมาด้วยและก็มาเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงในระหว่างนั้นคุณอาโกวิทก็ได้ไปสมัครถ่ายแบบที่หนังสือ BR และก็มีโอกาสได้ถ่ายแบบร่วมกับอาตึงอัศวินรัตนประชาและคุณรัชนูบุญชูดวงและด้วยความหล่อเข้มจึงถูกทักว่าเป็นดาราหรือเปล่าและนั่นก็ทำให้คุณอาโกวิทมุ่งมั่นที่จะเป็นดาราให้ได้คุณอาโกวิทใช้เวลานานเกือบ3ปีที่จะสมัครเป็นดาราจนกระทั่งได้รับคำแนะนำให้ไปสมัครเรียนการแสดงที่อัศวินศิลปะการแสดงเมื่อเรียนสำเร็จคุณณัฐินีสิทธิสมานคนที่รับบทปอบหยิบซึ่งเป็นครูฝึกของอัศวินศิลปะการแสดงก็ได้พาคุณอาโกวิทไปสมัครเป็นดาราที่สถานีโทรทัศน์ช่อง 3 และก็มีผลงานการแสดงเรื่องแรกก็คือเรื่องสามสิงห์ซึ่งในขณะนั้นยังขาดตัวพระเอกอยู่คนหนึ่งคุณอาโกวิทจึงได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงครั้งแรกจากละครเรื่องสามสิงห์ในบทพระเอกต่อมาเมื่อปี 2522 สถานีโทรทัศน์ช่อง 3 ร่วมมือกับไฟสตาร์โปรดักชั่นประกาศจะสร้างละครเรื่องขุนศึกจากบทประพันธ์ของไม้เมืองเดิมโดยมีคุณสกะจารุจินดาเป็นคนคัดเลือกดาราเองซึ่งคุณอาโกวิทก็ถูกเลือกไปโดยไม่ได้บอกว่าจะให้แสดงบทใดแต่ก็ต้องมาเก็บตัวที่บ้านของคุณสกะเพื่อเตรียมความพร้อมเพื่อฝึกฝนศิลปะการแสดงคุณอาโกวิทใช้เวลาฝึกนานเกือบ3เดือนคุณสกะจึงบอกว่าให้เลือกคุณอาโกวิทเป็นไอ้เสมาพระเอกของเรื่องโดยมีคุณดวงดาวจารุจินดาเป็นผู้ให้การสนับสนุนอีกด้วยเมื่อละครออกอากาศก็ได้รับความนิยมเกินคาดและก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับคุณอาโกวิทเป็นอย่างมากสำหรับชื่อเล่นของคุณอาโกวิทเพื่อนๆจะเรียกว่าเมาก็มาจากละครที่คุณอาโกวิทเล่นซึ่งคุณอาโกวิทรับบทเป็นไอ้เสมาแต่คุณสมจิตธรรมทัศน์เรียกไอ้เสมาผิดซึ่งคุณสมจิตจะเรียกว่าไอ้สเมา คนอื่นๆจึงเรียกตามกันมาเรื่อยๆว่าไอเมา หลังจากนั้นคุณอาโกวิทก็มีผลงานการแสดงละครออกมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ซึ่งก็มีมากกว่า 100 เรื่องนะครับ เช่นเรื่องชลาลัย เพลิงนรี ไฟโชนแสง สางสยอง ทองประกายแสดเป็นต้น ระหว่างที่คุณอาโกวิทเป็นพระเอกจอแก้วนั้นก็ได้มีผู้สร้างหลายราย ติดต่อให้ไปเป็นพระเอกจอเงิน แต่ก็มีเหตุติดขัดเรื่องสัญญา จนกระทั่งเมื่อปี 2524 คุณอาโกวิทจึงได้รับบทพระเอกจอเงินครั้งแรก ในภาพยนตร์เรื่องชายสามโบสถ์แสดงคู่กับคุณสุพรรษาเนื่องพิลม ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายเมื่อวันที่ 12 สิงหาคมปี 2524 หลังจากนั้นเป็นต้นมาคุณอาโกวิทก็มีผลงานการแสดงภาพยนตร์มาจนถึงปัจจุบัน โดยรับบทหลากหลายทั้งบทคนดีบทร้าย คุณอาโกวิทมีผลงานการแสดงภาพยนตร์มากกว่า 150 เรื่อง ปัจจุบันคุณอาโกวิทนอกจากจะมีงานในวงการบันเทิงแล้ว ก็ยังได้ผันตัวเองไปเป็นพ่อค้า แล้วก็ยังได้ทดลองงานเป็นแกร็บกิติมาศักดิ์โดยส่งชีสเค้กให้ลูกค้าคนสำคัญของลูกสาว ซึ่งก็เป็นธุรกิจใหม่ของน้องมิ้น ลูกสาวคนสวยของคุณอาโกวิทเองนะครับ ซึ่งคุณอาโกวิทไม่ได้ไปเป็นแกร็บจริงๆนะครับสำหรับความเป็นอยู่ของคุณอาโกวิทก็ไม่ได้ลำบากอะไร เพราะมีงานเข้ามาเรื่อยๆสำหรับชีวิตด้านครอบครัวคุณอาโกวิทได้สมรสกับคุณวาสนาวัฒนกุล แล้วก็มีลูกสาวด้วยกันทั้งหมด 3 คนนะครับ คนแรกชื่อเมย์คนที่ 2 ก็คือมิ้น AF3 ซึ่งคนนี้ก็อยู่ในวงการบันเทิงนะครับ มีผลงานทั้งละครพิธีกรงานร้องเพลงนะครับ และคนเล็กชื่อไมค์ซึ่งก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อปี 2555 ซึ่งก็ได้สร้างความเสียใจให้แก่ครอบครัวของคุณอาโกวิทเป็นอย่างมากนะครับ คุณอาโกวิทได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย เช่น รางวัลเมขลาดารานำชายดีเด่นในปี 2529 จากละครเรื่องแม่เอิบ รางวัลตุ๊กตาทอง ดาราดาวร้ายฝ่ายชายยอดเยี่ยม ในเรื่องตลาดพรหมจารี รางวัลเมขลา ดารานำชายดีเด่นจากเรื่องไผ่แดงเป็นต้นนะครับ นี่คือเรื่องราวโดยย่อของคุณอาโกวิทวัฒนกุล ถ้าหากว่ามีอะไรผิดพลาดอย่างไรก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ